พาอ้วนมาจีบสาวกันนะวันนี้ไหมเฮ้ยสาวลันสาวลันแบตเตอรี่นะ อ้วนเอาผู้ใดอ้วนจีบผู้ใดอ้วน นี่โอ้ยผู้สาวเนี่ยวะ <laughs> ผู้สาวอ้วนเอาดอกไม้มา อ้วนเอาดอกไม้มาฝากนี่เห็นป่ะนี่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  อ้วนเอาดอกไม้มาฝากเคี้ยขี่ต้นหมา <laughs>
โอ้
ป๊าด ผู้สาวปื๊ดอ้วน ตัวบ่ต้องเลยเขาเฮี้ยงบักพลังเกินร้อยอ่ะอ้วนอ่ะ อ่า เฮ้ยไม่ต้องแต่งหน้าดอกเออว่าต้องแต่งหน้าดอก ปั๊บ เออ รับประกันนั่นวะนี่
รับประกันค่ะนั่นเด้ให้อ่านไปแล้ว ไอโอนคือเก่าใจสุด
ได้โอนครับ พอดีผมจะเปลี่ยนซองหม้อแบตใหม่ก็เลยจะเอาหม้อแบตใหญ่ใส่เบนเทน
แปะแปะแปะ
เอาไปฮะ เอียงก็ บอเหลวใส่เบนเทนแล้วเนาะ อ้วนเขินผู้สาวก็ว่าไปทัวเอาอันนั้นเออเอาแนวใส่ขวดแล้วเนาะเอาแนวใส่ขวดนี่เห็นน้ำเนี่ยจ้า
โอเค
สองอันนี้ ถ้าจะไอ้อ้วนเอามาเปลี่ยนกะให้ราคาเดียวกันเด้อ
พี่คนนี้
เออ
ได้ค่ะ
บ่มีเสือตีบ่มีเสือให้อ้วนใส่จักตัวตีเสืองามๆ
หนูหนูต้องไปถามเท่าแก่ก่อนเพราะว่าเท่าแก่ใส่ไปแล้ว
เฮ้ยเอาให้อ้วนจักตัวนี้เสือแบตเตอรี่ไหม
ใช่เหรอนี่เหรอ
เออ
ตอนนี้มันยังไม่มีพี่เพราะว่าลูกค้าไม่เอาไปส่งเขา
เจ้
ก็เลยเอาไปให้เขาวันหลัง
แม่นแล้วเอาแต่ใส่ตัวเจ้าของหมดหรอ <laughs> อันซื้อแบตไม่ยังได้เสือซื้อแบตมือสองไม่ได้เสือสิ นี่ครับร้านพรแบตเตอรี่ พรเจริญมีคนมาเอาหลายคนแล้วเด้อต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยเพิ่นมาจากไสก่อนมื้อนั้น เพิ่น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 เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมาจากไสก่อน
ยโสธรมุกดาหารศรีสะเกษ แล้วก็สุรินทร์แล้วก็ล่าสุดคืออำนาจเจริญ
เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมาซื้อน่ะ เพิ่นเอาอยู่จังหวัดเพิ่นบ่มีหรือว่าเพิ่นผ่านมาไง
ไม่รู้เขาก็บอกว่ามาจากพี่อ่ะแล้วเขามา
เพิ่นโทรมาบ่หรือว่าแวะมาเลย
เขาเข้ามาเลย
เข้ามาเลย
อ๋อ
เขาบอกว่าดูคลิปของท๊อปแท๊ป
ก็เลย
ว่าอยู่นี่มีแบตมือสองสภาพดี
แล้วที่อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยเขามาเอาล่าสุดเขาไปแล้วรอบนึง สี่ลูกแล้วก็มาอีก ล่าสุดอะเมื่อวานก่อนน่ะอีกห้าลูก
ปื้อ มาเอาเป็นเก้าลูกแล้วอ้วนเพิ่นมาเอาแสดงว่าอยู่นี่ขายถืออีหลีเด้ เออ
แต่ว่าแกบอกก็ พูดบอกว่ารับประกันชัวร์กว่า สามเดือน
เออรับประกันสามเดือน อันนี้ผมเอาแบตมาให้เขาเช็คเขาก็เลยใส่น้ำกรดให้
ของผมปีหนึ่งกับอีกจังมือว่าชิบหามือว่าเรายังเปลี่ยน
เปลี่ยนให้เฉยเจ้
แม่นแบตมือหนึ่งตอนนั้นน่ะมาเปลี่ยนนี่นี่ละ
เออ
สามสามเกียร์มาเปลี่ยนแบตสามหน่วยมาเปลี่ยนพี่
เจ้ เอามาเปลี่ยนเลยวันเพิ่นเห็นหน้าตัวแล้ว เอามาเปลี่ยนรถ
พี่มาคนเดียวหนูก็จำได้
เนี่ยเซลเซลหนังๆเนี่ยเซลผู้บ่าวหนังๆเนี่ยโสดด้วยเนี่ยโสดด้วยเนี่ย โอ้ เอาขี่ต้นไม้มาฝากผู้สาว ร้านก็ ทางนี้จะไปร้อยเอ็ด ทางนี้จะเข้าเมืองมหาสารคาม บ้านส่องนางใหญ่ถ้าว่าคุณออกมาจากอาชีวะมหาสารคามให้ออกมาจะมาร้อยเอ็ด ออกมาประมาณ สามกิโลสองกิโลกว่า อยู่ตรงนี้สังเกตร้าน ฟูดเยีย ร้านยาง เนี่ยพรเจริญแบตเตอรี่ถ้าเราขับมาตรงๆไม่สังเกตขวามือจะไม่เห็นเลยนะ นะครับโทรมาก่อนก็ได้ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง หก หก หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง หก หก หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด สอง นะครับ นี่เดี๋ยวคอลเซ็นเตอร์เวลารับสายมันวะ
เอ้ยไม่ใช่
เออไม่ใช่เบอร์เฮียเบอร์เท่าแก
เธอแก
เบอร์โทรแก้ดิ
จ้า
เอาเขามาบอกบอกเบอร์เอาวันได้เบอร์แล้ววะกดเอาเบอร์ผู้สาวสิ เออโทรแล้วโทรแล้ว
หนูมีเฟซพี่อยู่
อ่ะเดี๋ยว อ่ะ
หนูมีเฟซพี่อยู่
ก็เหรอแฟนเพจหนูก็ติดตาม
เออขอบคุณจ้าที่ติดตามเพจ
ตามแล้วก็เป็นเพื่อน
ทั้งติดตามทั้งเป็นเพื่อนแต่ล่าสุดอ่ะพี่ก็รู้ว่าพี่ไปช่วยน้ำท่วมมาพี่ก็เลยลืมหม้อไปเลย
โอ้ยบ่ได้ลืมดอกบ่มีเวลามาเอา
โอ้ไอ้บอกว่าตะวันจันทร์จะสิมาเอาเด้อมีหอดวันศุกร์
มีจ้า
ของก็กลับมาจากกันชัยภูมิ
แม่นเงินบ่มี
เงินบ่มี
เออนี่เดี๋ยวถามมันแบบ เดลิเวอรี่เลยวะเนี่ย
เออสมมติว่าไอ้สั่งเนี่ยไปส่งอยู่บ้านได้บ่
ตรงเนี้ยได้
มัน เอา
หนูไปส่งให้
อ๋อไอ้ไอ้รับอยู่หมดนั่นที่ว่าเจ้าของอันอันท้ายโปรไฟล์ถอยหันหลังนั่น
หันหลังตั้งแต่
ใช่
โมเมนต์หันหลัง
บ่เห็นหน้าจักเที่ยใส่แต่หมวกอีโมงก้มหน้ากูสู้อยู่
ไอ้
ไม่ใช
ร้านไอ้
่
โปรไฟล์
ตรงแยกไอ้ทั้งไปทั้งขึ้นไปแกดำเนี่ยใช่ไหมไปส่งให้ได้พี่จะเอากี่ลูกหนูไปส่งให้
เอาต้องมาต้องมาเองจังสิแก็บใจ
นี
เพราะว่าหยัง
่
ที่ได้มาเลือกเอาแบบ
ต้องมาเอาเองจังจังเลือกจังเลือกได้ขันเขาเอาไปให้อ่ะเขาเราไม่มีสิทธิ์ได้เลือก
เออ แต่วันนี้มาบัดนี้ต้องพาอ้วนมันนำมาจีบสาวพร้อม
ผมเอาเช่นต้นไม้มาฝากไว้อยู่ครับ
มันทำใหม่เหรอ
เอาเชื่อต้นมา
ใจเย็นๆนะ
พ่อว่าอยู่ก้มลงนี่ว่าได้ก็ปวดเหม็น เหม็นขี้
เดี๋ยวพี่เอามาฆ่าพวกหนูเลย
เออ
หนูไม่ได้เป็นโปรไฟล์ก้มหน้า
เฮ้เอาโปรไฟล์มาเบิ่ง
อุ้ย
โปรไฟล์ก้มหน้าอยู่ไหมไอเห็นอยู่เป็นเท่าๆดำๆในโปรไฟล์น่ะ
นี่
เออกันนั่นละเออนั่นละ
พี่ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นปกติ
ไอเดี๋ยวเป็นหมู่กับบิลาบ่นั่น ในเฟซ
ไม่ไม่หนูติดตามเพจพี่เอส
เจ้ เอา เจ้านะ มีแบตเตอรี่มากมายครับในคลังนั้นอีกเต็มเลยนี่นี่อเมรอนก็มี ไปวันเฮาเดี๋ยวจ่ายเงินคนกัน ได้หม้อใหญ่มาสองลูก ในราคา เทิร์นสามลูกนะครับสองพันสอง ไม่แพงนะ ไม่แพงไม่แพง ก็ลองมา ดูได้รับประกันสามเดือน นี่นะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็ได้ศูนย์สี่สาม เจ็ดหนึ่งสองศูนย์หกหก นะครับ พรเจริญแบตเตอรี่ผมชอบที่เขาเขาเช็คแบตให้เราด้วยอ่ะ เวลาเราถือแบตมา turn เนี่ยอย่างผมถือมา turn ที่จริง ที่จริงผมถือมา turn เนี่ยสองลูกข้างหลังผมก็ว่าจะ turn นะ แต่เขาบอกว่ามันใช้ได้อยู่เขาเอาตัววัดน้ำกรดมาจุ่มดู แล้วก็เอาตัววัดไฟมาวัดดูเขาบอกไฟมีลูกหนึ่งมีห้าร้อย ลูกหนึ่งมีหกร้อย แต่ถ้าไฟเหลือสี่ร้อยเนี่ยเขาเรียกว่าแบตบวม เขาก็เลยให้ผม ให้เหลือไว้แค่สองลูกที่จริงผมต้อง turn หมด ถ้าเราล้างออกเนี่ยแบตตัวเนี้ยก็ก็ยังดีอยู่สองลูกข้างหลัง นี่แหละครับคือข้อดีของของร้านนะที่เขามีความซื่อตรงนะ เขาก็จะช่วยช่วยเราด้วยบางทีเราจอดเอาไว้อะ แบตเราไม่ได้เสีย แต่ไฟมันรั่วไงไฟระบบรถของเราเนี่ยมันรั่วมันไม่ได้ใช้นานมันเราไม่ได้ถอดขั้วแบตไม่มีป๊อกแป๊กใช่ไหม มันก็เลยรั่วออกนะครับทีนี้ เราก็เข้าใจว่าแบตมันเสื่อม ไม่ใช่ ที่จริงแบตมันใช้ได้ เรายกมาเรากะว่าเราจะ turn แต่เขาวัดดูไฟแล้วก็เอาที่มาจุ่ม จุ่มดูค่าน้ำกรดเนี่ย ว่ามันเออมันยังใช้ได้อยู่เขาก็เติมให้เรา เขาก็บอกว่าแบตเรามันยังใช้ได้เขาให้คืนมานี่ครับข้อดีแล้วก็รับประกันสามเดือนด้วยนะแบตเขาอะ ถ้าคุณเอาไปใส่รถคุณแล้วคุณ จอดเอาไว้สามเดือน
เอ๊ะเหมือนกัน
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไฟอย่ารั่วนะครับไฟไฟไม่รั่ว ถ้าไฟรั่วก็มันก็ต้องหมด นะครับถอดขั้วไว้สามเดือน มาสตาร์ทดูถ้ามันไม่ติดเอามาเปลี่ยนเลย สองเดือนกว่าเนี่ยรู้เรื่องเลยเอามาเปลี่ยน เปลี่ยนได้เขารับประกัน นะเขาเขาไปเห็นสีเปลือกว่าไม่ตลกขั้นนี่สำเนียนนี่ มาค้ำหน่อย บ่หน่อยด้วยครับ
เออเวลาอย่างมากเลยเนี่ย
ว้าวว้า
นั่นคืออะไร
คิดพอแต่สมัยของอยู่มหนึ่งมสองตะกี้นะ ขี่สปรินเตอร์นะ สมัยตะกี้มันไม่รถจ้าปานนี้ดิสปรินเตอร์อาร์ซี
ที่เริ่ม
เฮ้ยบ่หอดเลือบดอกอาร์ซีนี่แหละอาร์ซีลอยนี่แหละ
อาซีลอย
อาร์ซีเลือบนี่ไปแตะบ่ได้เด้อเอาไปตะขาย
เออ
<laughs> อาร์ซีลอยนี่แหละ
วันนี้ได้แดดกันเลยขาโหมแน่นอน
โอ้สวัสดีได้ได้เทนาก่อนที่แรกเทนาซี่เกียร์ เทนา
ทำตัวเอาเลยเด็ก
เสียเอาขั้นไหนมาแต่งคนกับมาลอยสื่อ
นี่มันเลยไง
เออสมมติว่าผมแต่งรถใช่ไหมผมต้องเข้ามาเรียนในเมืองเอาจอดเอาไว้หน้าร้านเอาไว้โชว์ยังมือแรงแม่มา แม่ขายเหรอเด้อรถวะนะ อ๋อคือยังทันทันดอก <laughs> อะไรมานี่แหละ <laughs> อยากได้ขั้นไหนไปเรียกเอามาแต่งใหม่มาสั่น โอ้ยแม่ก็ได้ แต่รถแต่งมันขายได้กำไรดีมากนะ เราจับ ขี่ รถเนี่ยขี่มาดีๆเต็มๆถอดกองออกเอาเบาะไปรีด ตัดโช้คออกใส่ล้อเล็กถอดอ่าพักเท้าหลังพักเท้าหลังออก ลงยางเล็กล้อโลมิเนียม ซี่ซี่ล้อเนี่ยจะเป็นซี่เกลียว อ่าแล้วก็ถอดเปลือกตรงตรงหน้าข้างหน้าออกให้เหลือแต่โครงมันเรียวๆอ่ะ แล้วก็มีแค่เปลือกหลังมีแค่หน้ากาก บางโคนหลังก็ไม่มี บางโคนหน้าก็ไม่มี อุ้ยเด็กขายสวย จากที่เราจะขายแค่คันละประมาณ อ่าหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสอง หมื่นเจ็ดขายได้หมื่นเจ็ด สมัยก่อนนะทำสีชมพูชมพูดำ <laughs> โอ้ไปละเงินไหล มีคนอยากได้น้ำอยู่ แอล เอส ก็ก็แต่งเหมือนกันสมัยก่อน ถ้าใครอยากได้แบตดีๆก็ลองมาดูกันครับตามเนี่ยที่ผมบอกนั่นแหละครับ รับประกันสามเดือนนะ ราคาไม่แพงด้วย ก็ แบตเตอรี่มันก็มีอยู่หลายที่เนาะ แต่จะเป็นที่ที่เราถูกใจมันก็หายาก ก็ลองมาจูนดูกับร้านนี้ ถ้าคุยถูกคอก็เป็นลูกค้าประจำได้เลย นะครับเนี่ยช่วงเนี้ยอีกสักหน่อยเนี่ยทุกคนก็ต้องหาแบตเตอรี่ไปใส่รถที่จอดเอาไว้ตั้ง สามสี่ เดือน นะครับเพื่อที่จะเอามา เพื่อที่จะเอามาใช้โอ้ขับรถแม่เนาะ มียิ่งครับ เพื่อที่จะเอามาใช้งานนะ ก็มาหาแบตเตอรี่ถูกๆได้ครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตะเล่นั่นเลย
ตาลีจน แล้วผมหัวเราว่าไฟ เปิดกระจกบอกแล้วนี่ก่อน เขาสิวานแล้วสิว่าไม่ตำรวจตั้งนานแล้วสิว่าเนี่ย